บริเวณลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นพื้นที่จัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และจุดลงนามถวายพระพร ขณะที่พื้นที่ฝั่งตรงข้ามถูกใช้เป็นฉากสำหรับฉายภาพขนาดใหญ่ เพื่อสะท้อนเรื่องราวของในหลวงกับประสบนิกรของพระองค์
ที่ผสมผสานกับเทคนิคของโฟร์ดีนะคะเพื่อที่จะเพิ่มความตื่นตาตื่นใจและก็เข้าถึงความรักความห่วงใยอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์มีต่อประสบนิกรชาวเชียงใหม่และก็ชาวไทยตลอดทั้งแผ่นดินทีเดียวนะคะและต้องบอกเลยว่านี่คือการแสดงในภาคแรกนะคะก็จะมีอยู่สามองค์แบบนี้ค่ะ
ขณะนี้ดิฉันอยู่ภายในงานพ่อแห่งแผ่นดิน The King of the Land ณบริเวณอนุสาวรีย์สามกษัตริย์และศาลแขวงเก่าจังหวัดเชียงใหม่ จัดโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ การแสดงครั้งนี้ถือว่าเป็นการแสดงแสงสีเสียงและสื่อผสมสี่มิติ ครั้งแรกของจังหวัดเชียงใหม่
เป็นโรงโพร่มใจของหมู่เฮา
เป็นความรู้สึกที่กระผมตื่นเต้นอย่างมาก เพราะว่าการแสดงครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่กระผมจะได้มาประจักษ์ได้ชมด้วยตนเองที่จังหวัดเชียงใหม่ และเป็นความรู้สึกนึกคิดของพวกเราทุกคนในจังหวัดเชียงใหม่ว่าเป็นเวลาเหมาะสมที่สุดที่เราจะช่วยกันสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้น ถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว
การแสดงแบ่งออกเป็นสามองค์ องค์ที่หนึ่ง นพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ เรื่องราวของเจ้าหญิงแห่งนครนพบุรีศรีนครพิงค์ นามว่าดารารัศมี เป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสัมพันธ์ระหว่างนครล้านนาและสยามประเทศ องค์ที่สอง รอยพระบาทยาตราณนครเชียงใหม่ เรื่องราวของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงทศพิธราชธรรมพระผู้ทรงพลิกฟื้นความทุกข์ยากของไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ให้เป็นความสุขสงบร่มเย็น องค์ที่สาม ความสุขชาวเชียงใหม่ใต้แสงแห่งพระบารมีพ่อแห่งแผ่นดิน เรื่องราวความสุขของชาวเชียงใหม่ที่มีต่อพ่อแห่งแผ่นดิน ผู้ทรงรักและทรงห่วงใยประสบนิกรทุกเชื้อชาติ นอกจากการแสดงทั้งสามองค์แล้วยังมีการแสดงจากศิลปินชาวเชียงใหม่ อาทิ ศิลปินวงไม้เมือง นทและเนสเดอะสตาร์ การแสดงจากวงซิมโฟนีออเคสตราเยาวชนเชียงใหม่ และมหาวิทยาลัยพายัพ ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดสร้างความประทับใจให้แก่ผู้ชมงาน
รู้สึกดีครับคือว่าก็วันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นมาเชียงใหม่ ก็คือว่าแค่ว่าตั้งใจมาเดินถนนคนเดินแล้วได้เห็นการแสดงอย่างนี้ก็รู้สึกปลาบปลื้มครับที่ว่าได้เกิดเป็นคนไทยได้เกิดเป็นลูกของพระเจ้าอยู่หัวครับ
ค่ะก็รู้สึกว่าแบบงานยิ่งใหญ่มากค่ะ แล้วก็ทำให้เรา เห็นว่าพ่อหลวงทำอะไรให้แก่เราบ้าง ก็รู้สึกว่าซาบซึ้ง แล้วก็ทราบถึงความยิ่งใหญ่ของท่านเงี้ยค่ะแล้วก็
ค่ะ ก็รู้สึกว่ามันหลากหลายดีค่ะ แล้วก็มาดูได้แบบเป็นทั้งครอบครัวค่ะ แล้วก็คิดว่า โฟร์ ดี เป็นอะไรที่คนเชียงใหม่ยังไม่เคยได้เห็นมาก่อน ก็น่าสนใจค่ะ เหมือนที่กรุงเทพค่ะ
I feel it's beautiful how the Thai people are celebrating the birthday of their king. He's been very influential in Thailand, and it's beautiful to see what they're doing to celebrate this great day.
การจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ และกิจกรรมถวายพระพร ร่วมฉลองมงคลสมัย ห้า ธันวาคม นอกจากจะแสดงความจงรักภักดีที่มีต่อพ่อของแผ่นดินแล้ว ยังแสดงให้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อปวงชนชาวไทย โดยผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมงานได้จนถึงวันที่ ห้า ธันวาคมนี้ ที่ลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ และหน้าศาลแขวงเก่า จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกา ภวินี มหิธิ รายงาน